สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่โรแมนติกทารอตของ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณได้ห้าดาบ ห้าดาบนี่ก็หมายถึงปัญหาต่างๆโถมเข้ามา ในรอบตัวคุณเลยค่ะ เป็นความรักที่ไม่ค่อยลงรอยสักเท่าไหร่นะคะ เห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาผิดหวังมาแล้วเขาเอาดอกไม้โยนทิ้งน้ำไปเลยค่ะ มันเหมือนกับว่า มันหมดหวัง มันสิ้นหวัง คู่นี้นะคะ เห็นไหมคะ ได้หกดาบ เหมือนกับว่าปัญหามันเยอะ จนต้องอยู่ในสภาวะที่จำยอมค่ะ คุณเคยคุยเคยอะไรกันมา แต่ถึงเวลาวันหนึ่งมันเปรียบเสมือนว่า มัน เป็นสภาวะที่ต้องจำยอมที่จะให้เวลามันผ่านไป อย่างรวดเร็ว อันนี้ก็หมายถึงคุณมีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมาย มีอุปสรรคปัญหามากมาย เห็นไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้เขากำลังนั่งมอง รูปปั้นที่อยู่ตรงกลางอยู่ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะหยิบได้จะเลือกได้ เพราะว่ามีดาบอยู่ล้อมรอบบนโต๊ะตรงนี้ ก็คืออุปสรรคปัญหา ที่ทำให้คุณ ต้องนั่งคิดพิจารณาค่ะ แปดดาบก็หมายถึงการถูกบีบบังคับ ทำให้ตัวเองนี่ขยับตัวไปไหนไม่ได้นะคะ เหมือนกับถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลา รู้สึกอึดอัดค่ะ เห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขาถูกผู้ชายคนนี้มองอยู่ เขาอยากจะเดินไปไหน จะลุกไปไหน ผู้ชายคนนี้เขาก็จะมองอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็เก้าดาบนะคะ เก้าดาบก็หมายถึงความเครียด ความกังวลคิดมาก คุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขาแอบมองสองคนนี้อยู่ แอบส่องสองคนนี้อยู่ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเคยไปแอบส่องคู่ของคุณว่าเขากำลังไปไหนมาไหนกับใครหรือเปล่า หรือว่าตัวคุณเองล่ะค่ะ ถูกใคร กำลังส่องอยู่ จับตามองอยู่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด รู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ มีปัญหาเยอะแต่ก็ต้องยอมค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงผู้ชายคนนี้ค่ะ เขาโยนเหรียญลงไปในน้ำ ที่ ม้ากำลังดื่มน้ำ นั่นก็หมายความว่า คุณกำลังรู้สึกว่าการที่คุณทำอะไรสักอย่าง มันทำให้มีปัญหาทางด้านการเงิน มีความแยกแตกต่างออกมา มีความลำบาก อยากจะช่วยเหลือใครสักคนแล้วมันเหมือนกับว่าไม่หมดหวัง ก็เลยเอาเหรียญโยนลงน้ำไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะหมายถึงคุณรู้สึกอยากจะปลดปล่อยปัญหา คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่เป็นข้อเสนอ เป็นโอกาสของใครสักคนที่หยิบยื่นให้คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาเป่าขลุ่ยแบบชิลๆ แต่ก็มีเงินโยนเข้ามาในตะกร้า เป็นข้อเสนอข้อต่อรอง คุณกำลังต่อรองอะไรกับใครอยู่ไหมคะ กับคนรักอยู่ไหม กำลังแบ่งทรัพย์สินกันอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่ากำลังพูดคุยตกลงอะไรกันหรือเปล่า อันนี้นะคะ หนึ่งเหรียญก็คือคุณเป็นคนที่ได้รับความสำเร็จหรือว่าคุณกำลังเริ่มต้นอะไรด้วยความมั่นคง แล้วก็เหมือนกับว่าคุณกำลังวางแผนทำอะไรอยู่ค่ะ แล้วมันจะสำเร็จ คุณคบใครอยู่ คุณกำลังวางแผนอะไรอยู่ไหม นั่นแหละค่ะ คือความสำเร็จที่คุณกำลังจะทำ ความสำเร็จตรงนั้นมันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสงบมากขึ้นค่ะ คุณมีความหวังมากขึ้น The Star นะคะ มีความหวังแม้ฟ้าจะมืดมิด แต่ไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่ามันเหมือนกับแสงสว่างเล็กๆที่ปรากฏขึ้นมาทำให้เกิดความสงบเยือกเย็นเห็นไหมคะ เหมือนกับว่าคุณสองคนกำลังคิดในเรื่องคู่ของคุณอยู่ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคู่ของคุณคนนี้จะทำให้คุณดิ้นรนไปยังไงได้ The Moon The Moon ก็คือความคลุมเครือค่ะ บางครั้งคุณอาจจะไม่ค่อยแน่ใจว่าคนที่คุณจะคบต่อไป เขาจะชัดเจนกับคุณไหม คุณต้องการความซื่อสัตย์ค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยโดนแทงข้างหลัง โดนใครเทมา หรือคุณกำลังเทใครอยู่ ณ ปัจจุบันนี้คุณก็ไม่ให้ความ เขาเรียกว่าไม่ให้ความชัดเจนกับใคร มีตัวเลือกให้คุณเข้ามาเลือกเยอะแยะมากมาย แต่คุณก็ไม่สามารถจะเลือกได้ เพราะว่ามันไม่มั่นใจในตัวใครสักคนเลย แต่คุณก็ให้โอกาสใครคนนั้นนะคะ เข้ามาเหมือนกัน เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ถือลูกสุนัขอยู่ด้านหน้า แล้วก็มีผู้ชายกอดอยู่ด้านหลัง ก็หมายถึงว่าต้องการความซื่อสัตย์ แต่ผู้ชายคนนี้มากอดด้านหลังมันเป็นความคลุมเครือค่ะ เพราะว่ามากอด มากอดด้านหลังปกติคนที่เขารักกันอย่างจริงใจเขาก็จะกอดกันด้านหน้า ให้ความอบอุ่นแต่กันและกันนะคะ อนาคต อืม อนาคตของคุณสดใสค่ะ The Sun เหมือนกับว่าคุณกำลังอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะมีครอบครัวใหม่ ทั้งคุณ คุณเป็นทั้งคนที่ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็เป็นคนที่ มีความละเอียดรอบคอบใส่ใจรักอิสระ มีความใจกว้าง มีความอุดมสมบูรณ์ หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทอง หรือว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ แบบเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติพอตัวอยู่ แล้วใครคนนั้นของคุณ เขาก็เป็นราชินีเหรียญเช่นกันค่ะ คุณกับเขาก็เหมือนกับว่าฐานะ คุณสองคนนี่ ใกล้เคียงกันมากนะคะ อยากจะมีความเป็นครอบครัวค่ะ แล้วก็อยากจะมีข่าวดีได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับข่าวดี คุณสองคนอาจจะเป็นครอบครัวกันได้ ข่าวดีในอนาคตอันใกล้นี้ คุณสองคน อาจจะจับมือกันแต่งงานแล้วมีลูกก็ได้ หรืออีก อย่างหนึ่งก็คือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว คุณจะได้รับข่าวดี คุณอาจจะมีลูกมีบุตร มีบริวารเข้ามานะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูไพ่ขยายกันดูนะคะ เรามาดูไพ่ขยายว่าชาวราศีมังกร ในใจของคุณ กำลังคิดอะไรอยู่ อืม เห็นไหมคะว่า คุณอยากจะสร้างโลกด้วยมือของคุณเองค่ะ มันเป็นการเปิดใจ สร้างสีสันให้กับโลกนี้ มันเหมือนกับว่าคุณกำลัง support ใครสักคน คุณจะดูแลใครสักคน อยากจะดูแลใครสักคนอยู่ เห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ ยื่นมือมา รับเด็กน้อย คุณอาจจะได้ข่าวดีค่ะ ผู้หญิงคนนี้ Open your heart คือการเปิดใจ คุณจะเปิดใจ จะเปิดโลก จะสร้างสีสันให้กับโลก คุณจะมองความเป็นจริงมากกว่า แล้วก็ คุณมีความคิด ที่ดีค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังใช้ชีวิต สบายสบาย อยากจะมีครอบครัว อยากจะเดินไปข้างหน้ามองหาอนาคตนะคะ เอาละค่ะ ยังไงแล้วเดือนเมษายนนี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร โชคดีกับความรักนะคะ สวัสดีค่ะ